เออ
เออ
เม้นก่อน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เม้นก่อนเข้านอน
แต่วันนี้เราไม่นอนค่ะเพราะเรามาพบกับหนุ่มๆทั้งหกคนจาก Don't Say No The Series โอ๊ยตายแล้ววันนี้ รับหน้าที่เป็นพิธีกรหนึ่งเดียวนะคะเพราะว่ามากันสองคนไม่มีใครดูกล้องเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันดีกว่าทุกช่องเขาคงแนะนำตัวกันแบบธรรมดาเรียบร้อยสำหรับเม้นก่อนเข้านอนเราจะให้น้องๆแนะนำคู่ของตัวเอง เริ่มที่คนแรกก่อนพี่เฟิร์สก่อน
ครับผมสวัสดีครับชื่ออ่ะเอ๊ะ
แนะนำแนะนำว่าเขาแนะนำว่าคู่ของเราคือใคร
สวัสดีครับอันนี้ชื่อชื่อจานะครับรับบทเป็นเลโอครับผมเป็นแฟนเฟียสครับ
เกลียด
มีลูกสองแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
เจ้าบ่าวล่ะคะเจ้าบ่าว
สวัสดีครับอันนี้นะครับเฟิร์สฉลองรัตน์นะครับในเรื่องรับบทเป็นเฟียสครับเป็นคนข้างรักเลโอครับ
จริงแหละ อ่ะทางอีกคู่หนึ่งนะคะคู่หมาแมวอะค่ะ
คู่หมาแมว
สวัสดีครับพี่เจมส์พงศพักครับรับบทเป็น พบพานคนผมยาวที่สุดในเรื่อง
เฮ้ยไม่คนใจร้ายอ่ะ
คนใจร้ายคนใจร้าย
ครับผมก็สมาร์ทชิสนุพงศ์ครับรับบทเป็น ลีออนครับผม
ไทยสุภกิจครับในเรื่องรับบทเป็น
ผมว่าคนดูนี่งงจริง
พี่บอกว่าให้แนะนำตัวแบบว่าสลับกันไม่ใช่หรอ เอาไม่สลับแล้วหรอ
สลับแล้ว
สลับแล้ว อ่ะ ตื่นเต้นนิดนึงนะคะคุณผู้ชมแบบมือใหม่มากเลยอย่าว่ากันเนาะครั้งที่แล้วไปถ่ายรายการเป็นก่อนเขานอนใช่ไหม
ครับ
พี่ก็ท่องกันมาว่าใช้ใส่เสื้อสีอะไรใส่เสื้อสีอะไรแต่ว่าวันนี้ก็ใส่เหมือนกันทั้งคู่เราจะแยกน้องๆออกยังไง
อ่ะพี่ว่าคนนี้ใคร
เอาแล้ว
ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยแน่ใจเหรอแน่ใจ
เฮ้ยแน่เหรอพี่ไม่จริงนะ
ผมใคร
อุ้ย
ใช้
จบแล้ว
จบแล้ว
ให้อีกทีให้อีกที
เซ็ง
ใช่ครับถูกแล้ว
โอ้ยยังไงพี่สิ
ถ้าถ้าถ้ายังไม่เฉลยกูจะเซ็งแล้วนะ
อ่ะสิบสอง อี พี ที่ผ่านมามีซีนไหนไหมที่รู้สึกว่าท้าทายที่สุดในชีวิตเรา
ใช่มันจริงๆนี่มันเยอะมากแต่ว่าสำหรับผมที่ท้าทายที่สุดที่รู้สึกว่าตั้งแต่เราเข้าวงการมาจะเป็นซีนดราม่าใน อี พี สิบเอ็ดเนี่ยเพราะว่า ผมจะเป็นคนที่รู้สึกนะแต่ว่าอาจจะแบบพอคนมันเยอะเราจะอาจจะแบบน้ำตาไหลออกยากอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบมีความเก็บๆข้างในแต่ว่าท้ายแล้วมันก็ผ่านมาได้ก็ถือว่า โอเคเป็นซีนยากที่ผ่านมาได้ก็คือ unlock ไปอีกหนึ่ง step แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่เฟิร์สล่ะคะ
ครับของเฟิร์สจริงๆยากหลายซีนนะเพราะเฟียสค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบว่าหลายอารมณ์ฉีกไปหลายทางอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราอะอย่างพูดถึงเรื่องอารมณ์แบบว่าเป็น feel แบบ feel good
ค่ะ
เราก็ยังคิดภาพไม่ออกว่าเอ้ยเฟียสอะเขาจะเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถแสดงออกได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็
พี่คิมแบบ
มันยังไงครับเนี่ย
ไม่นะจี ค่ะ
แล้วผมก็ คือตัวเฟียสอะพอพอมาพอมาเป็น Don't Say No อะเราจินตนาการไม่ค่อยออกว่าจริงๆเฟียสเขาแสดงออกแบบไปทิศทางไหนได้บ้างเขาอยู่กับแฟนเขาเขาเป็นแบบไหนได้บ้างงอนเป็นยังไงอะไรอย่างงี้อยู่กับเพื่อนอยู่กับกลุ่มเพื่อนกลุ่มทาง โท
แยกแยกกัน
กลุ่มทางโทอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาแบบ เป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมัน ตรงมันมันยากเรื่องของ character ด้วยแต่ถ้าถามเรื่องของการแสดงจริงๆมันก็อย่าง เอ็น ซี ก็ยาก
อ่านึกว่าจะไม่มีแล้วนึกว่าเล่นง่าย
<laughs>
อ่ามันยากยังไง
คือ เราก็ไม่เคยแบบว่า ที่ไหนเนาะพอที่พอมันมันที่เนี้ย
ที่ไหนลูก
ไม่หมายถึงว่า
ที่มากเลยนะ
หมายถึงว่าแสดงอะไรอย่างเงี้ย
เว้นให้ลุ้น
คือพอพอเวลาถ่ายอ่ะมันก็เขินๆแล้วแบบปกติซีนจูบมันก็เขินอยู่แล้วพอมันเป็น เอ็น ซี เนี่ยมันก็จะเขินกว่าเดิมมันจะแบบ ทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยคนแบบมีกล้องถ่ายมีพี่ช่างไฟมีพี่ทีมตากล้องมีโหเต็มไปหมดเลยพี่ผู้ช่วยสองอะไรเงี้ยเต็มไปหมดแล้วก็แบบ เขินอายครับตัวเกรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวเกรง
ตัวเกรงตัวแข็ง ใช่เขิน ตามาร์ทอย่าล่ะ
เกรงมากไหมจ่า
ฮะ
เฟิร์สเก่งมากไหม
ก็เกรงแข็งเลยครับ
เอาลูกไปคนนึงเลย เอ้ยเอาลูกมา
หมายถึงตัวแบบเกรงแบบตัวแข็งเลยอะไรอย่างเงี้ย ครับ
เราอย่าพูดไปอย่าง อย่าพูดไปทางนั้นเลยดีกว่าเอาจริงๆมัน
โอเค
มันก็จะมีความเกรงมีความเขินแล้วก็เรื่องของแบบพอช่วงหลังๆที่ผ่านมาครับมันก็จะมี เอ็น ซี เนี่ยแบบอีกใช่ไหมมันก็จะแบบยากตรงที่ว่าเราจะทำยังไงให้ดีไซน์มันออกมาไม่ไม่เหมือนเดิมมีอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูน่าสนใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นก็ก็จะยาก
อ่าคู่พี่สมาร์ทกับพี่ลี
เออเนี่ยคุณน่ะตัวเกรงกันไหมไหนยังไง
โอ้เกินเก่งฮะตะคริวกิน
สมาร์ท
ยังไง
พี่เจมส์
แล้วความยากของ
ให้เอาก่อนเลย
คู่เราก่อนในฉาก พ่อรัก
ก็นั่นแหละครับเขินตาม step
เขินตาม step
ก็มีเขินมีเกรงครับผมแต่ก่อนเข้าซีนเราก็แบบเออมาจับมือกันจ้องหน้ากันกอดกัน
เฮ้ยผมยาวอีกแล้วโอ้ยเบื่อจังเลย
คนเดียวอีกแล้วเนี่ย
ทำให้มันเป็นปกติไง
ใช่
เวลาเข้าซีนไม่เขิน
ครับผม
นี่เราต้องเอาของเขาไปใช้นะเราจะได้ผ่อนคลาย
แม่ของเขาก็น่าจะผ่อนคลายแล้วมั้งขนาดนี้แล้วนะ
ตัวเกรงตัวเกรง
ช่วย เห็นว่าถึงเวลาต้องหาคนช่วย
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามีเกมมาให้น้องๆเล่นด้วยนะคะเกมชื่อว่าเมื่อหัวใจใกล้กันนะน้องนะ เล่นกันเป็นคู่เราจะมีกระดาษมาปูให้ถ้าผ่าน mission แรกก็จะมีการพับพับให้มันเหลือเล็กลง เราห้ามหลุดออกจากกระดาษถูกต้อง
อ๋อมันเคยเล่นเคยเล่นเราเคยเล่นปะ
แพ้ชนะ จะได้เป็นแฟนกัน
ฮะฮะฮะ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
อ่ะถ้าแพ้นะคะก็จะได้เป็นแฟนกันอ่ะถ้าแพ้นะคะก็จะได้เป็นแฟนกันแต่ถ้าชนะ ก็เป็นแฟนกันอยู่ดีค่ะอ่ะไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า ไปเลยค่ะ
เป็นแฟนกันอยู่แล้วอ่ะ
อันนี้มา
เป็นแฟนกันอยู่แล้วก็เป็นกันอีก
อันนี้ติดไป
งั้นพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
มันก็ขนาดเท่ากันนะเนาะ
ง่ายเลยง่ายมาก ใครใครเล็กสุดแล้วยืนได้อยู่ โอเคนี่คุณต้องอุ้มผมนะครับเอาดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีการอุ้มกันเกิดขึ้นเหรอ
เออ
โอเคโอเค
อ่าค่ะอันแรกนะคะเราจะกางกระดาษมาเรียบร้อยแล้ว mission แรกก็โอเคถือว่าทุกคนมีใครหลุดอะไรออกจากกระดาษไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะโอเค mission แรกให้ทุกคน
กอดกันให้กอดกันเลยกอดกันยังไงก็ได้
นะคะทำอย่างไรก็ได้ให้หัวใจเราใกล้กันมากที่สุด
เออ เออ
หนึ่ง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 
สามารถ
อย่าเหลี่ยมขอร้องอย่าเหลี่ยม
เป็นเวลาหนึ่งนาทีนะโอเค
อย่าเหลี่ยม อย่าเหลี่ยมห้ามเหลี่ยม
จี้มันจี้มันจี้มัน จี้สมาร์ท
มีใครในนี้บ้าจี้ไหม
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
ไม่มีเลย
ไม่มีครับรู้เลยเนี่ยรู้รู้เลยไหมฮะรู้เลยไหม
ไม่มีครับเดี๋ยวพี่
ทำไมชักกระตุก
ไม่ใกล้กันเลย
ผมผมเป็นไงบ้างฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอเคไหม
โอเคครับ
แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรเต้นตรงนี้
เออได้ยินไหมลองวัดเสียงหัวใจน้องหน่อยสิ
อุ้ยตรงนี้ดังมาก
จี้มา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 
คู่นี้ล่ะคู่นี้
ไม่ใกล้กันเลยนะคู่นี้ไม่ใกล้เลย
โอเคผ่านรอบแรก อ่าภารกิจที่สองนะคะจะให้พับกระดาษแต่ว่าห้ามออกจากกระดาษ พับพับให้ได้เป็นครึ่งหนึ่งนะอ่ะเริ่มพับกระดาษค่ะ ช่วยดูกันหน่อยนะคะ อ่ะดีไซน์ไหนลองซิ อ๋อ มันมีการเขาเรียกอะไรมีการใช้ไหวพริบอยู่นะคะทุกคน โอ้ยโอ้ยที่นี้ฉลาดมาก
โอ้ยฉลาดมากอ่ะ
อันนี้ให้ลงคู่นะถึงจะแบบจบเกมเนาะลงคู่เนาะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวขอเช็คนะคะ
โอ้โห
โอเคโอ้ยทุกคนแบบ
ง่ายเลย
อ่าก็มีแบบการไม่เหมือนกันนะดีไซน์ไม่เหมือนกันมีแนวตั้งแนวนอนแล้วอันไหนมันกว้างกว่ายืนสบายแล้วโอเค
ให้ร้องเพลงพี่คิม
mission ที่สอง
ให้ร้องเพลงกอดกันและร้องเพลงเพลงละครอ่า
เอาจบช่วงเลยเหรอหรือร้องตอนแรก
ร้องเบาๆร้องเบาๆ
ร้องท่อนฮุกแล้วกันพร้อมกัน เดี๋ยวพี่ให้สัญญาแล้วกันอุ้ยสามสองหนึ่งเริ่ม
จะทำให้ความรัก รักของเรา ให้มันกลายเป็นความทรงจำที่มีค่า
ใกล้กันยัง
วันไหนวันไหนที่มองกลับมาจะคิดถึงกัน ไม่ว่าวันไหน ก็คิดถึงกัน
เออ
อะไรเราแล้วสิ
อย่าลุกดิ
ยังหมดเวลายัง หมดเวลาก่อน
เป็นแฟนกัน
ใช่อ้าว
หมดเวลาก่อนหมดเวลาก่อน
อ๋อโอเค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 
โอ๊ยเสียดายไม่ได้เป็นแฟนกันอ้าวแต่เป็นอยู่แล้วนี่
เขาเป็นอยู่แล้ว
อ่ะ mission ที่สองผ่านค่ะ
เอ
mission ต่อไปนะคะก็พับให้เล็กลงไปอีกครึ่งหนึ่ง
ง่ายเลยง่ายเลย
ง่ายเลยอาจารย์บอกว่าง่ายเลยอ่ะ
จะอุ้มกันก็ได้นะจะแบบเอ้ยหรือว่ายังไงได้บ้างนะ
อุ้มกันก็ได้ไม่ติดนะไม่ติด
โอ้ง่ายเลย
อุ้ยคู่นี้คู่นี้ มากเลย อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นมีใครจะจะได้ยินเสียงอะไรแป๊ะแป๊ะแป๊ะ ใครทำอะไรคะ
กูจะตายก่อนเลย
มาเดิมก่อนเดี๋ยว
เออไปเข้าไปเข้าไป ใจเย็นใจเย็น
ภารกิจที่สามนะคะจะให้ทุกคนนี่คือ คนละสามวิในกล้องทีละคน example นะคะหนึ่งสองสาม
อ่า
หนึ่งไปค่ะคู่นี้หนึ่งสองสาม คู่หนึ่งค่ะไป โอ้
เอ้ย
ตายแล้ว คู่สุดท้ายป่ะยืนนาน หนึ่งสองสาม
เออ
ผ่านค่ะอุ้ยง่ายมากอันนี้แบบโอ้ยตายตายอุ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันว่าเริ่มยากแล้วในภารกิจที่สี่
อีกรอบหนึ่ง พับอีก
ครึ่งหนึ่ง เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีกันค่ะให้พักกันก่อน จะได้ไหมฉันก็ลุ้นเหมือนกันนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องจับตามองให้ดีนะคะจับตามองให้ดีฉันมองไม่ทันค่ะช่วยด้วย เก่งมากเก่งมากคุณผู้ชมดูนะฮะ
โกงมาก
ฝั่งนู้นอะไรฝั่งนู้นทำอะไรกัน รายงานสถานการณ์นะคะ
โอ้ย
ครึ่งยังยังไม่ครึ่งเลย ครึ่งไหน
ตายหน้าเลย
เหมือนต้องช่วยกันแบบว่าทำกันทีคนละคนละพักก่อนยืนยืนที่ยืนกันเดี๋ยวว่า โดมโดมโดม ทำกันได้ยังคะ ฉันว่ารอบนี้ต้องมีคนแพ้แล้วแหละ
มันจะแพ้ว่าเรา
เอาเมื่อกี้เฟิร์สลอยเหรอเฟิร์สลอยนะเฟิร์สไม่ได้หลุดใช่ไหมทุกคน
ไม่
อ่ คู่นั้นได้แล้วคู่นั้นโอเคคู่นั้นโอเค เก่งโอเคแล้ว
โอเค
ตายตายอ่ะเลยอ่ะ โอ้ยยังยังอยู่อ๋อ
ชนะเลิศมาก
ฉันชอบความที่ทุกคนจะเอาชนะกันเลยทุกคน ภารกิจต่อไปนะคะเราจะให้ถ่ายรูปกับกล้องคู่อื่นต้องรอกันนะคะ หนึ่งสองสามและที่หนึ่ง
เห็นท่า
ตีมัน
สองน่ารักมากแม่
ตีมัน
เป็นอีกท่าหนึ่งครับ
เออ มาค่ะคู่ที่สองอุ้ย
ผมกลับไปไม่ได้
กลับไป
อย่าอย่า
กลับตัวก็ไม่ได้
อย่าดิ
โอเคมาพร้อมหนึ่งสองสามหนึ่ง
ไม่ติดใครผม
สอง
สามโอเคผ่านค่ะ มา
นะครับ
คู่สุดท้ายเอาแล้วจะยังไงเนี่ย
ทำไมคู่นี้เขากอดกัน
ขาหายไปไหนข้างหนึ่ง
เขาไม่ปล่อยมือกันเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่ไงมา
โอเคเลย
เข้าเฟรมครับ
เอามองกล้อง
ทำอะไรไม่ได้เลยช่วยด้วย
หนึ่ง สอง สาม
เอาเปลี่ยนหน่อยแล้ว
อ่ะสนุกมาก
รู้สึกว่าเกมนี้ให้แง่คิดหลาย ๆ อย่างเลยครับก็
ครับโอ้ยคุณทุบเคยเนี่ยข้างหลังอะคุณยังไงเนี่ย
คาตานะเย็นคาตานะผมเนี่ยเป็นเกมที่รู้สึกว่าได้สามัคคีกันมาก
อืมเป็นเกมที่ทำให้เรารู้ว่าใครคบได้
ใครชอบเหลี่ยมนะครับ
แล้วพี่คบได้ไหมพี่ช่วยเราตลอดนะ
โอ้ผมอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนู้นอย่างนี้
เดี๋ยวให้น้องๆพูดความในใจเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้เนาะ
ผมจะเหลือไว้คนหลัง
พูดแล้วนะ
ๆ โอเค
ไม่มีทาง
<laughs> มีสิบีเมดาเนี่ยขอบคุณแฟนๆ ทุกคนนะครับ ที่คอยติดตามตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ยัน อี พี สุดท้ายนะครับ อี พี สิบสอง ครับผม ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกความสุขแล้วก็ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับผม ยังเหลืออีกหนึ่ง อี พี นะครับ Special Episode นะครับผมจะบอกว่ายังฟินได้อีกเนาะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม
ฝากทุกคนนะครับที่ดู Don't Say No อยู่แล้วก็ขอบคุณนะครับที่คอย support ขอขอบคุณที่ชอบในตัวละครพวกเราของทุกๆคนเลยชอบในเนื้อเรื่องชอบหลาย ๆ อย่าง ก็อยากขอบคุณครับที่คอย support เรามาได้ดีโดยตลอด แล้วก็อยากเขาเรียกว่าแนะนำคนที่ยังไม่เคยดูแล้วกัน ก็อยากให้ลองมาดูครับว่า Don't Say No เนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นแบบซีรีส์แค่รักเนาะมันมันมีหลายอย่างมันเป็นทั้งความสัมพันธ์ ครอบครัวเกี่ยวกับเพื่อน และเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักมันสวยงามด้วยครับ
ฝากให้ทุกคนลองดูครับผมมันมีความรักหลายรูปแบบมากครับผมมีทั้งความรักของพี่น้องความรักของคนรักมีหลากหลายรูปแบบความรักมากก็อยากให้ทุกคนลองมาติดตามลองดูครับผมรับรองว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นความทรงจำดีๆของทุกคนแน่นอนครับ
จะเป็นอย่างไรสรุปแล้วภพพาจะกลับมาไหมกลับมาแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยก็
กลับมาสิฉันเห็นแล้วใน trailer
เอ๊ะหรือกลับมาจริงหรือเปล่าหรือมีไมวายจะตัด จะตัดแกล้งอีกหรือเปล่า
อะไรอีกแล้วเหรอ
โอ้ย ยังไงก็ต้องไปติดตามดูนะครับ
อยากขอบคุณที่ดูแล้วก็อินไปกับมันแล้วก็ enjoy ไปกับซีรีส์พวกเราตั้งใจทำงานกันอย่างอย่างเต็มที่มากๆเลย ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดครับผม ขอบคุณครับ
ของผมก็อยากขอบคุณตั้งแต่พี่เมย์แล้วก็ทีมมีไมวายทุกคนพี่ๆทุกคน แล้วก็นักแสดงทุกคนเพราะทุกคน support ช่วยเหลือกันอย่างดี และที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่ๆอย่างพี่ๆ reaction YouTube หรือว่าแฟนคลับทุกคนที่ให้การสนับสนุนสนับสนุนอย่างดีเป็น feedback ที่ดีเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ
เอาคาตานะไปเลย
เอ่อ ก็อย่าลืมนะคะ Don't Say No สามารถดูครบได้ทุกตอนแล้วเนาะทาง LINE ที วี นะคะขอบคุณน้องๆทั้ง หก คนมากเลยนะคะที่สละเวลามาเล่นเกมไอซ์ไซกับพี่คิมนะคะวันนี้ เดี๋ยวให้น้องๆลากันแบบส่ง feeling อะไรได้เป็นคู่ไปถึงแฟนๆทางบ้าน ให้หัวใจเราอะใกล้กับเขาดู
ได้เหรอ คุณไม่เตรียมผมเลยเหรอ
ไปเลยไปเลย
อ่าโอเคโอเคตัวที่เราจะไปกันไหม อะไรวะเนี่ย
หนึ่ง
ส่งหัวความรู้สึก
สองสาม
อ๋อเห็นแล้ว
อ่าคนไหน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  อ่ะพร้อมกัน
อ๋อไม่
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โทษนะคู่เนี้ยคู่นี้มันต้องท่านี้อีกท่าเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ยผมไม่มีหัวใจแล้วมันอยู่ในนี้แล้ว
โอ้ ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
นั่นยิงหัวใจอีกแล้ว
ขัด feel อีกแล้วจบเลยกัดคอโลกโลกกัดคอ
ถึงไหมคะถึงไหมคะ
ทำไมเขาแอบหลอก
เออ
เฮ้ย
ส่งแรงใจไปถึงน้องๆแฟนคลับทางบ้านค่ะ เมื่อหัวใจเราใกล้กันอ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อให้ดึงโอ้ยเหมือนโดนดึงเหมือนโดนดึง
คิดดีไม่ได้เลย
ทำให้เขาผิดหวังไปเลยสิ
เอาฉีกฉีกเลยฉีกฉีก
เมื่อเรากลับมาจากเมืองนอกแล้วเขาเห็นเราอยู่ด้วยกัน
หนึ่งสองสาม
เออเออ ชอบอ่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ นะคะวันนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญ ฝากติดแฮชแท็กเหมือนกับพนอน X Don't say no ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ เม้นก่อนเข้านอน เม้นก่อนเข้านอนเฮ้ยเขานอนกันค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ